สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึก วันนี้เราหยิบเรื่องที่น่าสนใจมาก จากหนังสือเมื่อรู้ตัวก็ไร้ตนมาคุยกัน
สวัสดีค่ะ
ครับ เราจะมาดูกันเรื่องของเออสภาวะพระโสดาบันในพุทธศาสนาเถรวาทกัน ท่านเป็นผู้ที่เรียกว่าก้าวเข้าสู่กระแสพระนิพพานขั้นแรกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่คนมักจะพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือ ท่านเป็นผู้ที่ปิดประตูอบายภูมิได้แน่นอน
ครับ อบายภูมิที่หมายถึงภพภูมิที่เอ่อทุกข์ทรมานมากๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานพวกเนี้ยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ แล้วพระโสดาบันจริง ๆ คืออะไร มีความแตกต่างกันเองอีกไหม
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ มาเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ งั้นมาเริ่มที่แก่นเลย หัวใจของการเป็นพระโสดาบันเนี่ย คือการละสังโยชน์สามข้อแรกได้เด็ดขาด
ค่ะ สังโยชน์หรือกิเลสที่ผูกมัดเราไว้กับวัฏฏะสงสาร
ผมเข้าใจว่าข้อแรกนี่สำคัญสุดเลย คือสักกายทิฏฐิ เรื่องตัวตน แล้วอีกสองข้อคืออะไรครับ ที่ทำให้ท่านเอ่อปิดประตูอบายได้
ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ สักกายทิฏฐิ อันนี้คือความเห็นผิดว่า ขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณเนี่ย มันคือตัวเราจริงๆ เป็นของฉันจริงๆ
อ่าฮะ การยึดว่ามีตัวกูของกู
ใช่ค่ะ พอละตรงนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เข้าใจนะ แต่มันเริ่มคลายความยึดนี้จากข้างในจริงๆ คือเห็นว่าความทุกข์ในชีวิตประจำวันหลายๆ อย่าง มันมาจากความยึดตรงนี้แหละ
เข้าใจครับ แล้วข้อสองล่ะครับ
ข้อสองคือวิจิกิจฉาค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่สงสัยเล่นๆนะคะแต่มันเป็นความลังเลสงสัย
ครับ
แบบลังเลในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ลังเลในทางปฏิบัติจนแบบไม่มั่นใจไม่กล้าเดินหน้าต่อ
อ๋อ คือสงสัยจนไปต่อไม่ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอละข้อนี้ได้ความมั่นใจในเส้นทางนี้มันก็เกิด
ครับ แล้วข้อสามครับ
ข้อสามคือศีลพัตตปรามาสค่ะ อันนี้คือการยึดมั่นในศีลในข้อปฏิบัติแบบผิดๆแบบงมงาย
เช่น ยังไงครับ
ก็เช่นการทำพิธีกรรมเป๊ะๆแต่ไม่เข้าใจความหมาย ทำตามๆกันไป หรือเชื่อว่าแค่ทำแบบนี้แล้วจะพ้นทุกข์ได้ โดยที่ขาดปัญญาไม่ได้มุ่งไปที่การขัดเกลาจิตใจจริงๆนะคะ
โห พอฟังทั้งสามข้อโดยเฉพาะข้อแรก เรื่องสกายทิฏฐิ มันเหมือนกับว่าเราถอนรากความคิดผิดๆเกี่ยวกับตัวเองออกไปเลย
ใช่ค่ะค่ะ
ทำให้พอเห็นภาพเลยว่าทำไมถึงปิดประตูอบายภูมิได้ เพราะไอ้ความคิดหรือกรรมที่จะพาไปสู่นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานเนี่ย รากของมันโดนทำลายไปแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเรารื้อฐานของตึกที่ไม่แข็งแรงทิ้งไป พอไม่มีฐาน